สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโบในวิดีโอแกะของลองใช้กันนะคะ จะมาลองใช้รองพื้นตัวดังของยี่ห้อ Charlotte Tilbury นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Magic foundation นะคะ ตัวนี้เนี่ย เขา บอกทุกสิ่งอย่างเนี่ยแบบ อือหือมันดูน่าลองมากมาย โอเค มาดูสิ่งที่เขาเคลมกันดีกว่านะคะ เขาบอกว่า flawless poreless young full looking skin every day ใครไม่อยากจะเป็นอย่างนี้บ้างนะคะ เขาบอกเป็นรองพื้นรุ่นที่สองของ Charlotte Tilbury ที่ รองพื้นแบบ full coverage นะคะ แล้วก็ให้ลุค demi matte อืม long lasting ด้วยนะคะ มีส่วนผสมของ hyaluronic acid แล้วก็ยังมีส่วนผสมของวิตามินซีเข้มข้นนะคะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้หลังจากการใช้รองพื้นตัวนี้เขาบอกด้วยนะว่าจะทำให้ผิวเนี่ยได้รับความชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ให้ลุคที่ดู dewy แล้วก็ทำให้รูขุมขนเนี่ยมีขนาดเล็กลงด้วย โอ้โห มาพูดถึงเฉดสีกันบ้างนะคะ เฉดสีแบบโอ้โหเยอะมาก มีทั้งหมด สิบห้า เฉดสีให้เลือกกันนะคะ โบเทียบเฉดสีแล้วก็อยู่ระหว่างเบอร์หกแล้วก็เบอร์เจ็ด แต่ว่าโบซื้อเบอร์เจ็ดมาเนื่องจากว่าในช่วงหน้าร้อนของโบเนี่ย ผิวก็จะเข้มขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าโบซื้อเบอร์หกมาเนี่ยมันก็จะดูแบบหน้าร้อนใช้ไม่ได้ ซึ่ง นะ มันก็แบบไม่ได้แล้วฉันเราต้องซื้อมาเข้มเผื่อไว้ไปจะดูเป็นชะนีหน้าวอกเวลาแต่งหน้านะคะ ขนาดของเขา สามสิบมิลลิลิตรนะคะ และก็นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของ เอส พี เอฟ สิบห้า ด้วยนะจ๊ะ อันนี้โบสั่งมาจากเว็บไซต์ของ เนเธอร์พอตเตอร์ ดอท คอม นะคะ ซึ่งเป็นเว็บที่โบเคยพูดถึงไปแล้วนะคะ ในคราวที่แล้วที่โบรีวิวเครื่องสำอางยี่ห้อ Charlotte Tilbury ไปนะคะ ว่าโบจะ สั่งจากเว็บไซต์นี้เป็นประจำ เพราะว่าเขาส่งเร็วส่งด่วนนะคะ คุ้ม คุ้มพอสมควรเพราะว่าเขาตามได้แล้วก็คือในยุโรปเนี่ยจะต้องใช้แบบส่งด่วนนะคะ Express เพราะว่า ประมาณ สี่ วันก็ถึงแล้วนะ จากอังกฤษถึงที่นี่นะคะ ถ้าปกติถ้าไม่ใช่ส่งด่วนก็จะประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะ ซึ่งแบบยาวนานไป ราคาโบได้มา สี่สิบ ยูโรนะคะ ราคาถ้าคิดว่ามันจะ แพงไหมก็พอสมควรนะคะ เพราะว่าจากยี่ห้อเขาก็เป็น high-end ยี่ห้อหนึ่ง ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นขวดแก้วเนาะ ถ้าเป็นรองพื้นรุ่นแรกของเขารู้สึกว่าจะเป็นแบบทบพลาสติก แต่พลาสติกแบบดูแข็งแรงทนทานนะคะ แต่ว่าตรงนี้มาเป็นแบบ อัปเกรดนิดนึงจะเป็นแบบแก้ว ก็ฝาจุกเป็นสี rose gold สีที่ชอบนะคะ ก็เป็น signature ของนางนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นหัวปั๊มประมาณนี้นะคะ ปั๊มได้ คิดว่าเวลาพกไปไหนก็ไม่ค่อยสะดวกหรอก เพราะว่ามันเป็นแบบแก้วเนาะ แล้วจุกมันก็ อาจจะแบบว่าดูแบบ ในความรู้สึกของโบนะ ซื้อรองพื้น สี่สิบ ยูโร แล้วอยากได้จุกที่มันดูแข็งแรงทนทานกว่านี้สักหน่อยนึง ก็จะดี <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะให้ผลลัพธ์แล้วก็ให้ลูกอย่างที่เขาเคลมมาหรือเปล่านะคะ สภาพหน้าของโบนะคะ ก็เหมือนเดิม รอยจุดด่างดำที่เพิ่มเติมคือสิวอักเสบ สิวอักเสบมันมาอีกแล้วเจอมา ไม่รู้ว่าทำไมตามจองล้างจองผลาญกันมาก ตัวนี้แบบสามหัวเลยนะ แล้วตรงนี้ก็กำลังแบบกำลังดีขึ้นนะคะ ก็เป็นรอยแดงรอยนูนนะ โอเค ก็ดีเหมือนกันจะได้ทดสอบว่าเขาปกปิดดีจริงไหมนะคะ เดี๋ยวจะลองดูว่าจะใช้กันสักกี่ปั๊ม ใช้ฟองน้ำ Beauty Blender นะคะ มา blend เหมือนเดิม เขาบอกว่าถ้าอยากได้ coverage ที่ flawless ให้ใช้แปรงของเขา แต่ว่าแปรงของนางก็แพงเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูสีนะคะ ก็ประประมาณนี้เลย มีเดียมนะคะ เบอร์เจ็ด เขาบอกให้แต้มไปที่บริเวณ ด้านในของใบหน้าจากนั้นให้เกลี่ย โอเค เอาแต่พองามกันก่อนเนาะ ลองเกลี่ยดูนะคะ ไม่ได้ทา primer หรืออะไรใดๆเลยนะวันนี้ คอนิดนึงนะคะ วันนี้ก็หิมะตก เออ แบบเมื่อวานฝนตกอยู่ดีๆ แล้ววันนี้ก็แบบหิมะตก อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก ถ้าใครที่แบบปรับตัวไม่ทันก็อาจจะป่วยได้นะคะ ใครที่อยู่ทางยุโรป โดยเฉพาะอยู่ที่เยอรมันตอนนี้อากาศแบบ กำลังแปรปรวน ก่อนจะออกจากบ้านเนี่ยจะต้องดูว่าเฮ้ยมันกี่องศาหิมะตกไหมอะไรยังไงนะ จะต้องใส่ชื่อเสื้อโค้ทแบบดีกรีความอุ่นประมาณไหน ความอุ่นประมาณหนึ่ง ความอุ่นประมาณสิบ ระดับสิบอย่างนี้ ก็นะ ใช้พวกคอนซีลเลอร์ปกปิดเพิ่มเติมนะคะ ถึงจะเอาอยู่ ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับตัว Maybelline Dream Velvet ที่โบเคยเอามารีวิวนะคะ คล้ายๆกันมากสำหรับการแกะของลองใช้วันนี้ก็โอเคมากนะคะ คือซื้อมาแล้วไม่ผิดหวัง เป็นการใช้ครั้งแรกที่แบบ อืม ให้เนื้อที่โอเค แต่ถ้าใครมีรอยลอกๆตรงเนี้ย แนะนำเลยว่าให้ใช้ primer ไปก่อน primer ที่จะช่วยทำให้ หน้าชุ่มชื่นมากขึ้นนะคะ ต้องมีการบำรุงบำรุงหน้าใช้ครีมบำรุงสักนิดนึงก่อนที่จะลงรองพื้นตัวนี้นะคะ เพราะว่าถ้าคนหน้าแห้ง คือไม่ไหวเลยไม่โอเคมากๆ ถ้าเป็นคนที่หน้าลอกก็ไม่โอเคมากๆ อย่างเช่น บริเวณคางที่โบบอกเนี่ยมันลอกใช่ไหมที่โบแต้มสิวอะ แล้วมันก็เห็นชัด เห็นชัดประมาณนึงเลยนะคะ คือไม่ดูแบบแมทจนเกินไป แต่ก็ให้การปกปิดสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย